เป็นคุณจะทำยังไง ถ้าต้องเจอกับพนักงานเก่าบ้าอำนาจแบบนี้
ยังไงก็ฝากสอนงานคุณแอนด้วยนะครับ
เรียนจบด้านนี้มาแล้ว ยังต้องให้สอนอีกเหรอคะ
สอนสิครับ ถึงเขาจะเรียนจบมาก็จริง แต่เราก็ต้องสอนให้รู้จักงานของบริษัทเรานะครับ คุณแอนครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามคุณบุตรได้เลยนะครับ
ได้ค่ะผู้จัดการ ฝากตัวด้วยนะคะ
นี่เป็นรายชื่อทั้งหมดของลูกค้า ฉันอยากให้คุณคีย์ข้อมูลให้เสร็จก่อนพรุ่งนี้
ได้ค่ะ
ส่วนนี่เป็นรายรับรายจ่ายของบริษัท ฝากจัดการด้วยนะ
ฉันต้องทำหมดหนี้เลยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ ทำไมเหรอคะ หรือยังไง
ฉันคิดว่าฉันน่าจะทำไม่ทันค่ะ
ทำไม่ทัน ถ้าแค่นี้เธอยังทำไม่ทัน แล้วเธอจะเติบโตในองค์กรได้ยังไง สมัยฉันมาใหม่ๆ งานหนักกว่านี้อีก พรุ่งนี้เช้า ฉันต้องเห็นเอกสารพวกนี้วางที่โต๊ะของฉัน ถ้าเธอทำไม่เสร็จ เธอไม่ผ่านโปรแน่
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้น ฉันขอรบกวนคุณบุตรช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหมคะ
เธอก็ดูในเน็ตเอาเองสิ วิธีทำเยอะแยะ รีบทำสิ
คุณบุตรคะ คุณบุตรนี่ฉลาดจริงๆ สมกับเป็นหัวหน้าเลยค่ะ
แน่นอน คน ไอ คิว สูงแบบฉัน จะทำอะไรต้องมีแบบแผนอยู่แล้ว
แล้วแบบนี้คุณเฟิร์สจะไม่จับได้เหรอคะ ว่าเราแกล้งพนักงานใหม่
เราก็บอกว่า เด็กใหม่มันขอไปทำเอง เป็นยังไงบ้างแนน
เสร็จพอดีเลยค่ะ
คุณแอนทำเองทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แต่นี่มันเป็นงานของคุณบุตรไม่ใช่เหรอครับ
เออคือว่า
ใช่ค่ะ งานของคุณบุตร แต่ฉันเป็นคนเสนอตัวขอทำงานนี้เองค่ะ เพราะฉันถนัดงานด้านนี้
คุณนี่ฝีมือไม่ธรรมดาจริงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรายชื่อคุณให้กับฝ่ายบริหารเสนอตำแหน่งใหม่ให้นะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณบุตรคะ จะเอายังไงต่อคะ
ฉันไม่มีทางปล่อยให้มันได้ตำแหน่งแน่นอน นี่แกทำอะไรลงไป
คืออะไรคะคุณบุตร ฉันไม่เข้าใจ
อย่ามาตีหน้าซื่อใส่ฉัน
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เด็กใหม่นะสิคะ ลบข้อมูลสำคัญของบริษัทออก
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
จะไม่ทำได้ไง ระบบมันขึ้นแจ้งเตือนว่าเครื่องของเธอเป็นคนลบ
ผมอุตส่าห์ส่งรายชื่อคุณให้กับฝ่ายบริหาร เพราะเห็นในความสามารถของคุณแท้ๆ
ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ ไม่เชื่อคุณลองเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะผู้จัดการ กล้องวงจรปิดในห้องนี้ส่งซ่อมตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วนะคะ
ฉันว่า พนักงานแบบนี้เนี่ย ไม่ควรเก็บไว้ในองค์กรนะคะ
ฉันว่าคนที่ไม่ควรเก็บไว้ในองค์กร น่าจะเป็นคุณมากกว่านะคะ
ดูซินางเด็กใหม่ ถ้าผู้จัดการรู้ว่าแกเป็นคนลบไฟล์สำคัญของบริษัทออก แกจะโดนอะไร นี่แก
หยุดนะครับคุณบุญ นี่คุณแนนประธานบริษัทของเรา
ฉันไม่นึกเลย ว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ในบริษัทของฉัน ตั้งแต่ฉันก่อตั้งบริษัทนี้มา พวกคุณสองคนคือพนักงานที่แย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอ พวกคุณอิจฉาที่พนักงานใหม่เก่งกว่า จนถึงขั้นต้องลบข้อมูลสำคัญของบริษัทเลยเหรอคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันไล่พวกคุณสองคนออก และอย่ากลับมาเหยียบที่บริษัทของฉันอีก คุณเฟิร์สคะ ช่วยดำเนินคดีกับสองคนนี้ด้วยนะคะ โทษฐานลบข้อมูลสำคัญของบริษัท
ท่านประธานคะ ได้โปรดอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ใช่ค่ะฉันมีไปแล้วค่ะ
เชิญ